ฮัลโหล มาวันนี้เราจะมารีวิว Amado P Collagen Tripeptide Plus C นะ 110,000 มิลลิกรัมนะคะ ก็จะมีทั้งไตรเปปไทด์แล้วก็วิตามินซีมาดูว่าในกระป๋องนี้มีอะไรบ้าง กระป๋องอันนี้เป็นกระป๋องแบบ food grade นะคะ คือปลอดภัยมาก เป็นแบบกระป๋องสำหรับอาหารหรือนมผงเด็กอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็มีความจุอยู่ที่ประมาณ 5,000 มิลลิกรัมนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะเขาจะนิยมมากโดยการที่แบบทำ Collagen หรือนมผงเด็กเป็นในรูปแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นถุงฟอยล์แล้วก็เป็นซิปล็อกนะคะ เราก็แค่ฉีกข้างบนก่อนหนึ่งรอบ ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ก็จะเป็นผงสีขาวคล้ายๆนมผงเลย ทำไมเราต้องทาน Collagen นะคะ Collagen อ่ะจริงๆแล้วมันมีอยู่ในร่างกายของเรา เมื่อเราอายุมากขึ้น Collagen จะลดลง ข้อเสียของเราคืออะไรหนึ่งก็คือผิวเหี่ยวง่ายสองคือผิวเริ่มหมองคล้ำสามคือน้ำในกระดูกน้อยลง เส้นเอ็นของเรามันก็จะมีปัญหา เราก็เลยต้องทาน Collagen เนี่ยเข้าไปเสริม แต่นี้ Collagen ที่ดีก็คือไตรเปปไทด์ไตรเปปไทด์จะดีกว่า Collagen ในท้องตลาดทั่วไปที่มันเป็นแบบเปปไทด์นะคะ คือเปปไทด์อ่ะมันจะเป็นโมเลกุลใหญ่ เวลากินเข้าไปมันต้องใช้เวลาแบบหลายๆชั่วโมงในการที่จะย่อย แต่ว่าเป็นไตรเปปไทด์เนี้ยคือสามารถดูดซึมที่กระพุ้งแก้มได้เลย ก็จะมีเส้นเลือดใหญ่อยู่ในปากนะคะอันนี้จะทานคู่กับน้ำส้ม ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะโดยตามกฎหมายที่อย.กำหนดคือเราจะทานไม่เกินวันละ 10,000 มิลลิกรัม 1 ช้อนก็คือ 5,000 ใช่ไหมก็ใส่ไม่เกิน 2 ช้อน นี่น้ำเย็นด้วยนะ เนี่ยดูดิใส่เลย ใครก็ลองดูไปผสมกันอะไรก็ได้กาแฟน้ำเปล่านมน้ำผลไม้โยเกิร์ตได้หมดเลยนะมันไม่เปลี่ยนรสชาติของเราไม่มีสีไม่มีกลิ่นอย่าพยายามกิน Collagen ที่มีน้ำตาลมากนะคะเพราะบางทีมันทำให้เราน้ำหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัวโอเคใครมีข้อสงสัยอะไรที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็ถามไปได้ที่น้องๆตัวแทนทั่วประเทศได้เลย Amado Thailand นะคะ บ๊ายบาย